ใจจริงๆว่ามหาวิทยาลัยไทยของเราเนี่ยมีไอเดียต่างๆที่ดีมากเลย ซึ่งเท่าที่สัมผัสนะคะ หลายประเด็นที่กล่าวกันมา มหาวิทยาลัยในต่างประเทศยังไม่ได้ทำกันอีกเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่ออาจารย์ท่านใดนะคะ พร้อมขอสรุปนะคะ เป็น paper สักนิดหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษ แล้วเดี๋ยวจะอัปโหลดให้นะคะ เพื่อแชร์ข้อมูลนะคะ เราจะเป็นเครือข่ายให้ที่จะเสนอไอเดียและนำไอเดียต่างๆ มาแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ จะได้ต่อยอดกันได้ ใครที่เห็นว่าโครงการไหนหรือความคิดใดที่เหมาะสมที่จะเอามาทำนะคะ ก็ทำต่อสำหรับนักศึกษาราชภัฏนะคะ อย่าคิดว่าเราไม่เหมือนคนอื่น เรามีความเป็นมนุษย์เท่ากันนะคะ สถาบันคือสถาบัน แล้วก็ดีใจที่คุณภูมิใจและรักสถาบันนะคะ การที่เราเป็นราชภัฏเราไม่ได้เป็นรองใคร ถ้าผนึกกำลังแล้วคุณใหญ่กว่าใครนะคะ คุณสามารถรวมกำลังนักศึกษาด้วยกันนะคะ ในกลุ่มต่างๆ อาจจะมีกลุ่มของทางปลาดาวนะคะ พี่คนที่ใส่เสื้อสีเขียวตองๆนะคะ มีกลุ่มนักศึกษาเยอะนะคะ ที่มีความคิดความอ่าน ที่จะช่วยเหลือประเทศชาตินะคะ ก็ลองคุยกันดูเผื่อจะเป็นเครือข่ายกันได้ สนับสนุนไอเดียกันได้นะคะ แล้วทุกคนเนี่ยเท่ากันนะคะ